ที่สองคนร้ายนะคะขับขี่รถจักรยานยนต์ประกบรถยนต์นะคะไล่ยิงผู้ขับขี่บาดเจ็บสาหัสบริเวณแยกคลองเตยเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาตำรวจนะคะตั้งไว้สองสาเหตุหลักก็คือขัดแย้งส่วนตัวหรือว่าอาจจะขับขี่รถแล้วก็เฉี่ยวกันมาค่ะ เมื่อเวลาประมาณตีห้าครึ่งนะคะเมื่อเช้านี้เองตำรวจสน.ท่าเรือรับแจ้งเหตุเก๋งวีออสสีดำนะคะทะเบียนคพหกสี่สี่เก้ากทมถูกคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์ประกบยิงบริเวณถนนพระรามสี่ขาเข้าบริเวณแยกคลองเตยโดยคนขับรถยนต์โตโยต้าวีออสได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะนำส่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ค่ะโดยพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมด้วยตำรวจสน.ท่าเรือแล้วก็เจ้าหน้าที่ทหารนะคะได้เดินทางเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุมีการปิดช่องจราจรด้านซ้ายสุดหนึ่งช่องทางในที่เกิดเหตุนะคะพบรถยนต์โตโยต้าวีออสสีดำของผู้เสียหายเนี่ยจอดอยู่กระจกด้านหน้าฝั่งคนขับมีรอยกระสุนยิงเจ็ดนัดท้ายรถนะคะมีรอยอีกรวมแปดนัดด้วยกันแล้วก็มีร่องรอยเฉี่ยวชนด้านท้ายรถมีปลอกกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมนะคะตกในที่เกิดเหตุหกปลอกจากนั้นเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจที่เกิดเหตุนะคะเบื้องต้นจากการสอบปากคำพยานก็พบว่ามีคนร้ายสองคนใช้จักรยานยนต์ไล่ยิงกันมาตั้งแต่บริเวณหน้าตลาดคลองเตยจนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเร่งเครื่องแซงแล้วก็กระหน่ำยิงเข้าหน้ารถฝั่งคนขับโดยนายสุวิทย์อนันต์นทีชัยอายุ สี่สิบแปด ปีนะคะเจ้าของรถยนต์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสหลังจากนั้นคนร้ายก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีมุ่งหน้าแยกบ่อนไก่คนขับรถที่บาดเจ็บนะคะก็เลยหักรถเข้าจอดเลนซ้ายสุดก่อนที่ผู้หญิงที่นั่งมาด้วยเนี่ยจะวิ่งลงมาขอความช่วยเหลือแล้วก็มีคนขับรถสามล้อเครื่องนะคะรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลส่วนสาเหตุก็อยู่ระหว่างสอบปากคำผู้เสียหายที่โรงพยาบาลโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งสองสาเหตุหลักนะคะก็คือความขัดแย้งส่วนตัวกับการมีการขับรถเฉี่ยวชนกันมาก่อนแล้วก็ไม่พอใจจนกระทั่งไล่ยิงกันโดยขณะนี้นะคะตำรวจอยู่ในระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุเพื่อสืบสวนหาตัวคนร้ายที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ